สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่สนใจในการทำทุเรียนนะครับ แล้วก็นี่คือระบบน้ำเนี่ยตามน้ำใต้ดิน ของสวนทุเรียนนะครับที่ ที่ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ก็เจาะเอาก็จะใช้ตัวนี้นะครับ submerse นะครับเอาเอาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ก็ค่อนข้างจะขึ้นสนิมนะครับ ยังไม่ได้แกะดูภายในเลย ไม่รู้ว่า เอ่อจะเป็นแบบไหนก็เลยเอาถ่ายมาให้ดูก่อนว่า สภาพ หรือขึ้นสนิมมากนะครับ ครับเห็นไหมครับ เอาเอาขึ้นมาแล้วก็หมุนหมุนหมุนหยุดหมุนหยุดนะครับ ไม่รู้ว่าแกนทุ่นภายในมันขดหรือเปล่า ยังไม่ได้รื้อเลยก็มาเอามาตากแดดไว้ก็ไปทำนู่นนี่นั่นเลยไม่ได้ว่างแกะเลย ก็คงจะรอตัวใหม่นะครับรอเป็น เอ ซี ดี ซี ของ ที่เคยใช้ พี วาย พี พี สองจุดห้า แรงนะครับก็เอามาใช้ มาใช้เผื่อได้รับ ใส่โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ อืมก็ตัวนี้ก็เลยอาจจะ ยังยังไม่ซ่อมนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนว่าสิ่งที่ ที่เอามาแล้วก็ถอดก็ยังยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาถอดดูอีกทีแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดูสภาพแล้ว น่าจะเป็นน่าจะห้าหกปีแล้วแหละนะครับ ก็ submerse ก็ประมาณนี้แหละครับทนไม่เท่าไหร่ผมก็ใส่สายดินด้วยนะครับสายดินสีเขียวนี่ ต่อเข้ากับตัว ground มันต่อเข้ากับสาย สายไฟมันจะมีสายดินด้วยผมต่อด้วย เพื่อการตรวจเช็ค ไม่ไม่ช็อต turn นะ ไม่ช็อตลงโครง แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้ทุ่นมันนะมันคดหรือเปล่าผมก็ต้อง เดี๋ยวลองแกะ ชุดใบพัดกับกับมอเตอร์ออกมาดูว่า ว่าว่าแกนมันหมุนถ้ามันหมุนฟรีได้แสดงว่าเราแค่เปลี่ยนแค่ใบพัด ถ้ามันหมุนหยุดหมุนหยุดแสดงว่าเป็นแต่ทุ่นนะผมวิเคราะห์อย่างนี้ ครับ ก็เอามาฝากนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อปุ๋ยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ